ครับนี่เจ้าแม่กวนอิมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดตรงนู้นนะครับ อ่าไลฟ์สดต่อไปเลย เมื่อกี้เราไปด้านหลังมาแล้วครับนี่มันเป็นอาคารเชื่อมกันนะครับประจำสองชั้น ดูครับ มาดูนะครับโอ้โหผมยอมรับเลยนะครับที่นี่นะครับ สุดจริงๆต้องยอมรับสุดมากๆนะครับ ดู โอ้โห นี่นะครับชั้นสองนะครับชั้นหนึ่งยังไม่ได้ลงเลย ดูมี เนี่ยชั้นหนึ่งยังไม่ได้ไปเลยนะครับ เราขึ้นมาชั้นสอง ดูครับองค์ใหญ่เลย นี่นะครับเราเวียนวนจากซ้ายดิวนจากนี่นะครับ พุทธ พระแก้วมรกตนะครับ พระแก้วมรกตนะครับนี่ก็เป็น ดูตามเสาตามอะไรครับมีเทพทุกองค์เลย ปกปักรักษาหมดนะครับ นี่นะครับ มาดูกันนะครับ เทพเฮงเจียนะครับ เด็ดปิดนี่เนี่ย ดูพระพุทธรูปนะครับ โอ้โหไม้นะครับไม้จริงๆนะครับ ดูนะบนมีคือว่าพูดง่ายๆว่าทุกอย่างนะครับทำหมดเลย อยู่มีเทพปกปักรักษาทุกอันนะครับนี่เป็นไม้นะครับดูครับ ดูครับมีพระพระยืนอยู่กลางร่มนะครับ ทำมาจากไม้หมดนี่เป็นหินนะครับนี่พระพุทธเจ้า อ่าให้ดูให้ดีนะครับ นี่ก็เหมือนกันเป็นทำจากหินนะ นี่เป็นไม้ครับไม้จริงๆอืมเป็นดอกบัวนะครับบานอยู่ อ่าเป็นไม้นะครับมอดเริ่มใช้บ้างมีบ้าง นี่พระนี่พระยืนอยู่นะครับ บอกว่าเด็ดจริงๆเลยไม้พวกนี้นะครับ นี่เราใส่ตู้นะครับเผื่อกันมอดกันอะไรมากิน นี่โอเค อ่านะครับนี่เคเฮงเฮงเจียนะครับเฮงเจีย ไม้นะครับเกาะอะไรนะเกาะหินนะอ่าใช่เกาะหินนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ถูกได้นะอย่าไปจับมันนะครับเดี๋ยวของเขาจะเสียเป็นไม้ เดี๋ยว อ่านะครับดูนะครับการแกะสลักนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่ต้องไปจับมันนะของของเขาจะเสียนะนะครับแจ้งไว้ก่อน ไม้อยู่ดีๆของเขามันร้อยปีพันปีเขายังไม่เสียเราไปจับทีเดียวที่พังได้นะครับ นี่ไม้มันโดนไฟเผาไฟเผามีประตูอยู่นะครับ อ่านะครับพระพุทธเจ้ากำลังเดิน พระจีนกำลังเดินเข้าเดี๋ยวพระเจ้า อ่านะครับนี่พระพุทธเจ้าอันนี้สวยเลยนะนะครับดูดูสวยจริงๆเรามาดูด้านล่างนะครับอ่าเป็น อ่าด้านล่างนะครับ ทำไม้ชิ้นเดียวกันเลยครับ นี่คือโป๊ยไก่นะครับ นี่คือโป๊ยไก่นะครับ คนนี้ก็พระกังซัมจั๋ง นี่ก็อะไรนะอีกคนนึงอ่ะ อืม แต่ที่เฮงเจียเราหายครับ เฮงเจียขึ้นมาก่อนแล้วครับอ่านะครับเหมือน เหมือนมาค้นหาพระไตรปิฎกเลยครับอันนี้นะ นะครับนี่นะครับพระไตรปิฎกหรือเปล่าดู เดินชมต่อนะครับตอนนี้นะครับอ่านี่ก็เป็น หินนะครับเป็นเขาเรียกว่ามัน ไม่ใช่หินเปล่าเปล่าหินอะไรเขาเรียกว่า เป็นแร่สักอย่างนะครับเนี่ยดูครับ ที่นี่บอกอลังการจริงๆใครไม่เคยมาก็ต้องมาได้เลยครับดู มังกรทุกอันดูนะครับ ผมเลยว่าอลังการมากเลยนะครับจะไม่กดอิมแต่ละปางนะครับ ปางประธานบุตร ปางโพธิประโปรดสัตว์ ปางพระกะโพธิปางพริกอะไรนั่นโอ้ยเยอะแยะเลยครับ อะไรปางนะครับนี่เมื่อกี้เราไปอาคารนู้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเราลงมาดูลงมาดูชั้นล่างกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับลงชั้นล่างนะครับ ผมบอกเลยว่าใครไม่เคยมาก็มาได้เลยครับสุดๆจริงๆที่นี่ครับ เป็นพูดง่ายว่ามูลนิธินะครับ มูลนิธิสว่างธรรมเมื่อกี้ก็บริจาคลงไป เผื่อ เพื่อนฆ่าตายไม่มีลง เผื่อชาติหน้าชาติอะไรไม่ได้มีลงใส่เขาบ้าง อ่านี่ครับ เมื่อกี้ก็ไปบริจาคที่นั่นมาลงศพ เพื่อเป็นบุญกุศลของเราเองนะครับทำได้เลยบุญครับไม่ต้องรอให้เราตายก่อนแล้วค่อยทำ นี่นะครับ นี่นะครับมหาโพธิ์กวนอิมพันกรนะครับ เห็นไหมครับนู่นครับเดินมาโน่นพันกรจริงนะครับ เรามาดูชมด้านล่างกันบ้างครับโอ้โหนู่นมาที่ด้านบนเราพาไปแล้วนะ ดูด้านล่างนะครับ ทุกที่ครับที่ว่ามัน เป็นปูนที่มีปูนก็จะเป็นเรื่องราวหมดเลย เป็นการเล่าเรื่องราวพระอรหันต์อะไรพวกนี้หมดเลยนะครับ เออไม่เป็นเรื่องราวหมดเลย เมื่อกี้เราเห็นมาจากด้านล่างนะครับ เป็นเรื่องราวหมดเลยนะครับ อ่านะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวหมดเลย ตรงนี้ก็มีมังกรนะครับ ก็มีมังกร นกฟินิกซ์นะครับในจีนนะครับนู่นด้านบน โอเคก็ถือว่า สุดเลยครับที่นี่สุดจริงๆครับนี่คือพระเจ้า แต่ละองค์ของที่นี่นะนะครับ อืม ดูมังกรเต็มเลยดู ภาพทุกภาพมีภาพหมด ดูความสวยงาม ดูความสวยงามนะครับ